สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Land of the Dead นะครับเกมนี้นะฮะเป็นเกม ซอมบี้ตายยากนะฮะซอมบี้ตายยากแค่ไหนนะครับ ต้องมาดูนะฮะ โอเค นะฮะก่อนอื่นเราต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ เปิดไงวะอ๋อกด E นะฮะ เก็บของกดแล้ววะ เฮ้ย ยาเก็บไว้ก่อน นะไปดูบนดาดฟ้านะบนดาดฟ้ามันจะมีปืนอยู่กระบอกหนึ่งนะครับ กดอะไรวะ ชิบหาย เก็บกดอะไรวะ อ๋อนี่ไง กด E เก็บกด E นะครับเมื่อกี้มันกดไม่ติดแม่ง ซอมบี้อยู่หน้าห้องนะครับเราต้อง ค่อยๆย่องนะครับเพราะว่า มันตายยากมาก ก่อนอื่นเราจะใช้หมัดก่อนนะครับประหยัดกระสุนนะครับ ขวางกูอีก เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนอื่นเรา สำรวจบ้านก่อนดีกว่าเพื่อเฮ้ย ส้นตีน อ้าว โหแม่งตายยากเป่งไง ตายยากจริงนะครับ แม่งหลอนจริง หลอนจริงนะมึงเนี่ยหลอน ตายยากตายยากจริงจริงจริงจากใจโอ้โห โอ้โห มึงมาแล้ว ชิบหาย ก่อนอื่นนะฮะเราต้องหากุญแจก่อนแต่กุญแจอยู่ไหนเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่ง แม่ง ล็อกอีก กุญแจอยู่ไหนวะ เอ้ยนี่ไงเอาล็อกอีกต้นตีน ไม่ต้องไปกลัวมันนะครับเราคลิกขวาต่อยนะครับ มันจะทำให้ต่อยแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าคลิกซ้ายรับรองมันไม่ตายแน่ครับ อุ้ย เอ้ยอีป้าอีป้าอีป้าเอ้ยเย้ เดี๋ยวก่อน กุญแจอยู่ไหนวะ มันมาแล้ว แล้ว สงสัยกุญแจคงอยู่ข้างนอกแน่ๆเลยครับ เอ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมดเลยแม่งลุกมาไม่ดูห่านอะไรเลยนะ ไปก่อน เดี๋ยว กุญแจต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ เดี๋ยว ขอเวลาหาเฮ้ย มึงแห่มากูสะดุ้งเลย แป๊บนึงฮะเหนื่อย มันต้องมีกุญแจสักที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าอ๋อรู้แล้ว ผม เคยดูมา มันต้องฆ่าซอมบี้ก่อน แต่ซอมบี้อยู่ไหนนี่ อ๋ออยู่นั่นไง โอ้โหซอมบี้มึงอึดมากเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหกูล่วงเลย กูล่วงเลย ไม่ได้แล้ว นี่ไง ต้องยิงจนกระสุนยาขอยาหน่อยเถอะ เปิดเร็วๆสิ มันมาแล้วอุ้ยมันมาแล้วแล้วกุญแจกูยังไม่ได้เก็บเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปเก็บกุญแจกัน หนึ่งแห่มาตกใจกันเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวก่อนหาก่อน มันต้องอยู่ในนี้แหละจากประสบการณ์ที่ผมดูมานะครับ มันต้องอยู่ในนี้แหละ นั่นมันอยู่ไหนวะ อย่าบอกนะนั่นไง กูว่าแล้ว เอ้ย กุญแจมันอยู่ไหนวะ ไม่อยู่แถวนี้ดิวะ นี่ไงว่าแล้วนี่ เก็บไปก่อน โอเค ไปนะครับกุญแจได้กุญแจมาแล้วเราก็ไปเปิดประตูข้างหลังกันนะครับ แห่มาดิชิดแล้ว โอเคนี่เปิดได้แล้วนะครับปิดก่อน เราก็จะเจออาวุธลับ นี่แหละ ของดี โอ้โห โอ้โห วิ่งแล้ว เดี๋ยวก่อน ปืนเขาแรงดีจริง อ้าว อ้าว นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยมึงอึดจริงเลย คนอื่นเขายิงนัดเดียวตายไอ้ห่านนี่ไม่ตาย ทำไงดีวะเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อลูกซอง เฮ้ย อย่าลุงอย่า ลุง ลุงแม่งอึดชิบเป่ง อีป้านี่แม่ง นี่ไง เดินติดอ่ะนี่ อุ้ยเหนื่อยจริงนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับเกมนี้ มันให้เราหา โอ้โหแล้ว กระสุนมึงนี่งกกับกูเหลือเกิน ขอเก็บก่อนก็ไม่ได้ สงสัยงานนี้ต้อง โดปืนลูกซองมาใช้ก่อนเอ้ยเอ้ยเชี่ยเอ้ยสัตว์เอ้ยไอ้ห่าน แม่งมาเหมือนผีช่องแอร์ส้นติง เค กูตกใจรู้ไหมเนี่ย เย็ดหมี เย็ดหมี เค กูตกใจ อย่านะ โอ้โหแม่งอึดมากอ่ะจริงๆอย่างงาบขากูนะ นี่ไง มันคงต้องไม่ได้มีแค่นี้แน่ๆแหละครับ เฮ้ยนี่เกือบแล้ว อย่าลุกเลยป้าขอร้อง หนักใจ ใช้ลูกซองน่าจะเก็บไว้นะครับโอ้โหลูกกระสุน โอ้โห โอเค เฮ้ย ลุกมาทำห่านอะไรวะ นี่ไงเฮ้ยมึงวิ่งได้ไอ้เหี้ยมึงวิ่งได้ มึงวิ่งได้ เอาเมื่อกี้มันวิ่งได้ไงวะ แม่งหลอกกูอีก โอ้ยเกมนี้เอ้ย 4 นัด เม็ดเด้ง โอ้ยกระสุน แล้ว ไม่ให้กูไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเย็ดเอ้อุ้ยเย็ดเค มันมาสองตัว อุ้ยแม่งทำกูหลอนอีกแล้ว อืม อืม กระสุนหมดอีก เฮ้ยมึงวิ่งอีกแล้วมึงวิ่งอีกแล้วมึงวิ่งได้ อืม อืม โอเค ทำกูตกอกตกใจหมดเลย ไหนอะ โอ้ ไหนวะ มีอะไรให้เก็บมูนี่ไง ขอใช้ค้อนนำทางก่อนแล้วกัน ลุงผมรู้นะลุงยังไม่ตายอ่ะ โอ้โหมึงอืดขนาดนี้มึงไม่ตายมันก็บ้าแล้ว นี่คุณรอดมันได้ยังไงวะเนี่ย อย่าบอกนะ นี่ไง อย่าบอกนะอย่าให้กูเดินเข้าป่า โอ้โหแม่งอึดดีจริงชีวิต ทำไงดีวะเนี่ย เอ้ย แม่งทางก็ไม่เห็น วิ่งแล้ว อย่านะ อย่า ทยอยทยอยกันมาก็ได้นะ อืม อืม อีเวงอีเวง เฮ้ยอือหืออือหืออือหือ อืม อืม โอ้โหโอ้โหจุกจุกเลยอีเวน อีเวนนี่ อืม ปิว โอ้ยดีนะที่นี่มียาเยอะโอ้โห โอ้โห หนักใจ แล้วไปไหนต่อวะเนี่ย โอ้ ไปแล้ว อ้าวทางตัน ชิปหาย ไปทางไหนต่อวะ ไม่มีอะไรให้สังเกตหน่อยหรือ นี่ไง ปัญหาคือเข้าไปยังไง นี่ไง เฮ้ย โอ้โหมาแล้วเสียงมึงมาแล้วเหรอ นี่ไง กระสุนหมดแล้ว ทำไงดีวะกระสุนจะหมด ชิบหาย อ้าว บอกว่าอะไรวะ อ้าว งานเข่า แล้วครับพี่น้อง โอ้โหป้ามึงขึ้นมาได้ด้วย โอ้โห ชิบหาย โอ้โหหน้ามึงนี่น่าค้นหามากเลยเนี่ย มึงอย่าวิ่งมาเลยกูขอร้องขอร้องเถอะกูขอร้อง อยู่ตรงนั้นนะอยู่ตรงนั้นแหละพี่น้องผี กูไปแล้วหากุญแจก่อนนะครับ อ้าว ชิบหายแล้ว เราจะเข้าไปข้างในทำไงวะ ไม่เป็นไร เราก็เดินเลาะรั้วไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ ไอ้ห่าน ไหน ไหนอะ แม่งมาแต่เสียง Get to your home to cut out อ๋อ อย่า อย่าเลย อย่านะ นี่แหละสิ่งที่ฉันหา โอ้โหจุกเลยกู อีป้าอีป้ามึงอย่า อีป้า โอเค นี่แหละ <sighs> โอ้ยเหนื่อยชิบเป่งเลย นี่แหละกระสุนที่ตามหา ว่าแล้ว อะไรมันจะแรงกว่ากันวะ เราเอานี่ดีกว่า โอเค ไปตามรั้วนะครับ แล้วเราจะเจอจุดหมาย เฮ้ย ไอ้ห่าน ไม่เป็นไร โอเค โอเค นี่แหละ โอ้โห เรา save ไว้ก่อนได้ไหมเนี่ย โอเค save เกม save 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 แล้ว โอเค เอาไว้มาต่อที่ part หน้ากันนะฮะ ขอเก็บความหลอนไว้แค่นี้ก่อน หลอนเกินชีวิต ใครเนี่ย โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อกัน part หน้ากับถ้ามีโอกาสจะกลับมาหลอนต่อนะครับ